ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ คนเลี้ยงด้วง คนเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ มานะครับ เยี่ยมฟาร์ม มาเยี่ยมน้องตั๊กแตนนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศนะครับ โอ้ย นะครับ บรรยากาศแดดอ่อนแล้ว อันนี้ก็คือเริ่มเอาตั๊กแตน เริ่มเอาสายพ่อแม่พันธุ์ทั้งไทยนะครับ ทั้งสายพันธุ์นอก มาผสมผสานกัน มื้อนี้ก็ได้ความร่วมมือจากสถาบันครอบครัว ก็น้องอาคัง น้องอาหมิงนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดซอยนะครับ ก็คือนี่คือมืออาชีพนะครับ ของครอบครัวนะครับ เป็นแรงผลักดันของพ่อของแม่ ของวงศ์ตระกูลนะครับ นี่ก็คือมาเบิ่ง
ยามที่ความอ่อนแอมาเย้ยยัน
นะครับ ก็มี คุณแม่พิกุลเพิ่นก็มาเบิ่งนำนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศสดๆ ที่เฮานะครับ กำลังนะครับ เอาตั๊กแตนนะครับ พยายามที่จะเอาสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์เก่ามาผสมผสานกันนี่ครับ พี่น้องนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เขาเพาะพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ ก็เอามาลงนะครับ เอามาลงเพื่อหยัง ให้เขาได้เจอนะครับ แสงแดดนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ สดๆ นะครับ เข้ามาเบิ่งกันนะครับ เบิ่งมื้อนี้เพิ่นนะครับ เบิ่งครับ โอ้ย พี่น้อง ออนซอนแฮง โอ้ย สะออน สะออน สะออนนะครับ นี่คือหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่เฮานะครับ ตั้งอกตั้งใจนะครับ เฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งเฮาสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ โทษเด้อครับพี่น้องนะครับ เบิ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ย ครับ ครับ อินแฮง มักแฮง เพิ่นได้อากาศ
ยอมรับ
เพิ่นได้อากาศแล้วก็ โอ้ย ครับ ครับ
เฮ็ดจั่งใดถ้าเฮาบ่สู้
นี่ก็คือนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆ นะครับเนาะ ท่านใดเกษตรกรนะครับ ที่อยากเข้ามาเบิ่งนะครับ ฟาร์มต้นแบบ ฟาร์มนะครับ ได้มาตรฐานเกษตร แมลงมูลค่าสูง ติดต่อได้ 083 789 6224 นะครับ ท้ายนี้เฮากะนะครับ เห็นนะครับ บรรยากาศนะครับ หลังจากนี้กะสามารถเข้ามาเบิ่งมาแยงกันได้แล้วนะครับ นะครับ ท้ายนี้กะอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะมีความสุขนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ ได้รับผลที่คุณงามความดีนะครับ ที่เฮาทุกคนแบ่งปันนะครับ เรื่องราวดีๆ วันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ